สวัสดีครับ แม่ไร่สไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึ่มครับ วันนี้บ่าวกึ่มสิพามาเฮ็ดแนวอยากแนวกินแซ่บๆอีกแล้วครับผม วันนี้บ่าวกึ่มสิเสนอเมนู ยำกบนาครับผม วัตถุดิบทุกสิ่งทุกอันพร้อมเรียบร้อยครับ แม่ใหญ่คือสิอยากกินคือว่านี่เพิ่นซื้อผู้ใดบุบ่าวกึ่มบ่ไปหามาให้กินจักเทื่อเนาะครับเนาะ กบนาล่ะครับซื้อน้ำมัน ไอ้คนอยู่บ้านเฮานี่ล่ะมาเริ่มลงมือกันเลยครับก่อนอื่นเฮามาแกะกบก่อนครับ กบนี่บ่าวกึ่มต้ม ไอ้ หม้อหัวแล้วก็เอา ร่นไฟก่อนนะครับเด้อเวลาเฮาต้มเวลาเฮามาย่ำกินนั่นแกะมันก็แกะง่ายเนื้อมันสิซุยออกจากกระดูกกระเดี่ยวนะครับเนาะ มันก็สิมีให้ความหอมความหยังน้ำแน่ล่ะมั้งประมาณนั้นเพราะว่าผู้เฒ่า โบราณผู้แก่ แถวบ้านบ่าวกึ่มพื้นป่าเฮ็ดจังซั่นเนาะครับเนาะสิเป็นพวกเมนูกบหรือเป็น หลักๆกับเมนูกบนั่นล่ะนะครับเนาะลูกเฮาก็ร่นคือจังร่นไก่ร่นหยังน่ะเฮ็ดไก่คือกันเอามาร่นไฟก่อน เว้าหลายใจห่างมาแกะกบก่อนครับผม แกะใส่นี่ล่ะ นี่ครับ เขาต้มโดนเติดเนื้อเพิ่นก็สิหล่อนออกสิ เอากระดูกออกครับ นี่ แกะง่ายๆ อันนี้บ่ต้องออกดอกนี่เอาไว้ยำเอาไว้แคะเนี่ย กบ3ตัวครับผม มันมี4ตัวละแต่ว่ามันคือเหลือไว้ตัวหนึ่ง มาเทื่อได้ ปนมาเทื่อได้หาหมูมาใหม่ ปนเปิ้นคือสิ ขัวอ้อมว่ากันไปเนาะครับเนาะ นี่ทั้งหนังทั้งหนึ่งครับสีดึงๆเนี่ย มันสียาวโพด ติดข้อผู้เฒ่าเด้ <laughs> โอ้เสียงรถดิน เสียงรถดินแล่นบือๆเขาซ่อมแซมถนนครับถนนทางไปให้ไปหน้าล่ะมันท่วม น้ำท่วมว่าหันละ ตอนนี้รถแล้ว เพิ่นก็เลยซ่อมแซมถนนนั่นล่ะ ของอบตเขาล่ะคือว่านี่เนาะมาเกิมก็ได้ อันหนึ่งไปวางใส่อันหนึ่ง ผิดอันตัว แถวบ้านบ่คือมันบ่ท่วมปานใดดอกครับ ท่วมอยู่แถวพูน แถวอรัญเนาะครับเนาะ แถวพูนมันต่ำคือว่านี่ แถวบ้านบ่าวกึ่มเต็มที่ก็ท่วมแต่น้ำถนนหนทางทางไปหน้าเท่านั้นล่ะครับ น้ำบ้านบ่ท่วมดอก บ้านโน่นเนาะล่ะก็ได้ แต่บ้านบ่าวกึ่มขึ้นชื่อว่าโน่นเด้ครับ บ้านโน่นหมากเข่งว่าซั่นว่า ผู้เฒ่า โบราณผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นว่าเข่งหลายแถวบ้านบ่าวกึ่ม แต่กี้แต่ก่อนเนาะครับเนาะ ต้นมะเข่งที่เฮากินหน่วยเพิ่นล่ะครับ หลายว่าซั่น ก็เลยเอิ้นชื่อตามมันอันนี้ล่ะ ตามโคกไม้โคกไหลนั่นล่ะ ตัวใดล่ะ ดื้อ แล้วก็สิย่ำไก่อีกซะเลย ตับตับตับโมมใส่ปากซะบ่ มัน โอ้ย เฮ็ดกับข้าวยามใดอื่นแต่น้ำลายบ่เกิมก็ได้ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ แกะเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อให้ง่ายต่อการปรุงเครื่องการคนนะครับเนาะ บ่าวกึ่มสิเอาใส่หม้อครับผม เรียบร้อย ใส่พริกสดก็ได้นะครับเด้อ พริกสดหั่นฝอยๆ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวกึ่มสิใส่พริกป่นครับผม บ่เผ็ดดอกไม่ไง พอดี บักนาวจวดลงไปครับผม บักนาวอย่าเฝ้าใส่หลายเด้อครับเด้อ เพราะว่า นี่บ่าวกึ่มใส่บักม่วงนำครับ บักม่วงดิบ บักม่วงส้มนะ จวดลงไปส่ำนี้ก่อน ใส่ละเม็ดบักนาวตกลงนี่ บ่าวกึ่มต้มกบใส่น้ำปลาร้าเด้อครับเด้อ มันค่อยนัว น้ำปลาร้าเขาใน ซึมเขาในเนื้อกบ มันค่อยแซ่บนัวนะครับเนาะ แล้วเราก็เอาน้ำปลาร้าที่เราต้มกบนี่นะครับ ใส่ลงไปจักหน่อย นี่ ยังอีก ว้าว เลยสิลืมของแซ่บตัวนี้ เพิ่มรสชาติ แป้งนัวใส่ลงไปครับ บ่มักบ่กินบ่ใส่บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ อ้าว บ่าวกึ่มก็จวดๆเติบ จวดแบบธรรมดานี่ล่ะ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยก็ดีคือกันนะครับเด้อ ผู้ลางคนเขาเจ้าเพิ่นบ่ใส่ดอก บางเทื่อบ่าวกึ่มก็ใส่ บางเทื่อก็บ่ใส่คือกันน่ะ แล้วแต่ครับผม แต่มื้อนี้บ่าวกึ่มสิใส่จักหน่อยครับผม นี่ มันยำคือมันก้อยกบล่ะบ่าวกึ่ม ใส่ฮอดข้าวคั่วบัดนี้ว่าติ <laughs> มันแล้วแต่ดอกครับ การเฮ็ดอยากเฮ็ดกินบ่เกี่ยวเนาะครับเนาะ เฮามักแบบใดเฮาก็ใส่ไป บ่าวกึ่มใส่น้ำปลาคือหยังมื้อหนึ่งนี่ เว้าหลายใหญ่ห่างลืมความเด้นี่ น่าสิยังดอก เอา เป็นไงครับ โอ้ รั่วเป็นตาแซ่บนัวบ่ มา ขั้นตอนสุดท้ายครับผม บักนาวหน่อยเหนียวออกวางไว้ก่อน มีหยังแน่ นี่ครับ หอมแดงซอย หอมผักชี หอมเปรย์ นี่ครับ ของเด็ดของถืกกัน บักม่วงส้ม บักม่วงดิบ สับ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  ซอยซอย ละเอียดละเอียดเนาะครับเนาะ มันค่อยเข้าเครื่อง เข้ารสชาติ เอา คนให้เข้าเครื่องกันดีๆ ครับ นี่ กบนาเฮาครับ กบธรรมชาติ มายำ ค่อยแซ่บ กบตลาด กบเลี้ยงก็ดีกันละ หาลางเทื่อ ถ้าบ่มีเนาะครับเนาะ บ่ว่ากัน มันอยู่ที่การปรุงการเฮ็ดดอก สิเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บ เอา ซิมดูบัดนี้ โอเคครับผม รสชาติพอดี แซ่บนัวครับ ตักให้เบิ่ง นี่ ยำกบ สูตรง่ายๆ บ้านๆ ง่ายๆ สไตล์บ่าวกึ่มนี่แหละครับ แซ่บครับผม นี่ คือเก่านั่นละ บ่าวกึ่มสิกินโชว์จักหน่อยครับ กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวมันสิบ่พอกันกิน รอกินข้าวแล้วกับแม่ใหญ่ก็สิกิน บ่าวกึ่มก็สิหากินกับนางเอกครับผม สิกินโชว์จักหน่อยครับ แล้วเรียบร้อย ก็ต้องกินโชว์กินยั่วพี่น้องท่านผู้ชมเฮาจักหน่อยเนาะครับเนาะ ตามสไตล์บ่าวกึ่มนี่ล่ะ กินหลายบ่ได้ มันสิเบิด มันสิบ่พอกันกิน <laughs> เอาจักหน่อยเนาะครับเนาะ บักแตงกับบักแตงอันเหี่ยวๆ ดอก แซ่บครับผม แดดส่องตาหน่อยหนึ่ง สอดใบมะขามมา เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วหัวลมเริ่มออกแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนลักตกหน่อยหนึ่ง สวดเนาะ มันน้อยแล้ววะ ถ้าตากผ้าไว้ก็เปียกละ เขือด้วยมั้ง ไอ้ล่ะไม่ใช่เบิดล่ะ ครับ สุดยอด ใส่บ่เผ็ดครับ เดี๋ยวไม่ใหญ่กินบ่ได้ ปกติบ่าวกึ่มเอาหั่นๆนี่แหละ เผ็ดๆจวดๆก็แซ่บ คำใหญ่ๆยั่วๆพี่น้องท่านผู้ชม คำใหญ่ เอาละเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เอาให้เบิดอีก2คำ เอามาคำใหญ่คำปมๆมาคำเดียวแล้วว่านะครับเนาะ